สรุปยังไง
อ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนเนี่ยครับพี่น้องครับ
เอินเอินเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นข่าวมาได้ยังไงว่าเป็นแฟนใหม่
เหมือนตอนนั้นผมแอบแบบแกล้งลงรูปปิดหน้าเอินเอินก่อนปล่อย เอ็ม วี ใช่ครับ
เรื่องเองใช่ไหม
น่ารักไหมครับ
น่ารักครับน่ารักน่ารักมากเลยครับแบบอยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีครับผม
ว้าว แพ้แพ้เสน่ห์ตัวเขาไหม
แพ้สิแพ้สิแบบเขินเลยตอนนั้น
จีบไปลูก
ว้า
พูดถึงเพลงเราเลยถ้าอย่างนั้น
เอ่อประมาณเดือนหนึ่งครับเพลงชื่อจีบก่อนได้ไหมครับผมไปฟังกันได้แล้วครับ
ปล่อยออกมาก็ทำเรื่องเลยนะ
อ๋อ
ทำทุกคนว้าวุ่นไปหมดเลย
ครับผมครับผม
สรุปสรุปยังไง
อ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนเนี่ยครับพี่น้องครับ
เอินเอินเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ถามถึงนางเอก เอ็ม วี
เออนางเอก เอ็ม วี เลย
ไม่ทำไมจะไปถึงได้ชวนเขา
เออ
ทำไมถึงได้ชวนเขามาเป็นนางเอก เอ็ม วี ไปเจอเขาตอนไหนอะไรยังไง
เหมือนจริงๆแล้วก็ ตอนที่ประชุมเรื่องตอนก่อนปล่อยเพลงอะครับเหมือนคุยกับทีม พี อาร์ ทั้งหลายแล้วเขาก็เหมือนเลือก เอา choice มาให้แล้วเหมือนทุกคนก็เลือกน้องเอินเอินเลยแบบ ครับผม
ทำไมคะน้องโดนใจเหรอคะหรือยังไง
เหมือนผมว่า ด้วย physical เขาอาจจะแบบกับวัยเขามันอาจจะเหมาะกับเพลงผมมาเนี่ยครับผม
แล้วเป็นไงพอพอ
ได้ร่วมงาน
โอ้สนุกมากเลยครับน้องแบบเรียกว่าอะไรอะ professional มากเลยครับแบบถ่าย take เดียวผ่านตลอดเลยใช่ใช่ผมมาแหละไม่ผ่านเลยต้องถ่ายเยอะ
มากเลย
อ๋อใช่เลยครับใช่ใช่ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาอุตส่าห์
กลายเป็นข่าวมาได้ยังไงว่าเป็นแฟนใหม่
เหมือนตอนนั้นผมแอบแบบแกล้งลงรูปปิดหน้าเอินเอินก่อนปล่อย เอ็ม วี ใช่ครับ
เรื่องเองใช่ไหม
อะไรนะครับ
เราเป็นคนก่อเรื่องเองใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ตกใจไหมตอนนั้นพอคนบอกว่าไอ้ยเหมือนเจ้าขุนแบบว่าเปิดตัวแฟนอะไร
ใช่ใช่เพื่อนทุกแต่เพื่อนทุกคนที่รู้จักผมอยู่แล้วครับเขาจะรู้ว่าแบบ ไอ้ขุนมันคงไม่ลงแบบนี้หรอกก็จะเปิดตัว
ปกติไม่ลงอยู่แล้ว
ใช่ครับผมแต่ว่าเหมือนทุกคนก็อาจจะแบบอยากรู้อะไรแบบนี้ครับผมครับผม
แล้วพอเป็นข่าวมาเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็รีบปล่อยเพลงเลยครับ
จะได้จะได้จบจบ
ใช่ครับผม
กับน้องเขามีโอกาสได้คุยกันไหมที่พอหลังจากเป็นข่าวขึ้นมาว่าเอ้ยเขามาจับ
เออ
เขาจับเรามาจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยนะครับก็มีเหมือนไปถ่ายคอนเทนต์อะไรต่ออะไรแบบนี้ครับก็ได้เจอกันครับครับผม
พอแฟนเชียร์หนักๆแล้วมันไม่ใจอ่อนว่า
เออ ใจมันเซมั้งไหม
ปล่อยน้องก็เถอะพี่
อย่างนั้นเลยละคน
ทำไมล่ะ
ไม่รู้ดิพี่น้องเขายังไอ้นี่อยู่เลย เรียนเด็กอยู่เลยพี่
แต่ตอนทำงานกับน้องเขาเป็นไงฮะ
น้องเขา professional มากเลยครับครับผม
แบบว่ามันต้องละลายพฤติกรรมหรือว่าอะไรกันไหมเวลาจะต้องทำงานด้วยกัน
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้ acting ขนาดนั้นนะมันถ่าย เอ็ม วี ก็ไม่ไม่ไม่ได้ต้องเวิร์กช็อปอะไรขนาดนั้น
เวลาคุยกับน้องน่ารักไหมครับ
น่ารักครับน่ารักน่ารักมากเลยครับ แบบอยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีครับผม
อ่ามีความ
แพ้แพ้เสน่ห์ตัวเขาไหม
แพ้สิแพ้สิแบบเขินเลยตอนนั้นอะ
จีบไปลูก
วะ
เอาเว้ย
ป้าพอพอเป็นข่าวแล้วบอกไปบอกน้องไหมว่าเฮ้ยนู่นนี่นะ
น้องเขาบอกว่าเพื่อนที่มหาลัยแซวยับเลยครับผม <laughs> ใช่ครับ
แล้วบอกแล้วขอโทษน้องไหม
ก็นิดนึงนิดนึงบอกเฮ้ยเป็นไรเปล่าเครียดเปล่าเขาบอกชิวๆครับผม
ชิวนะ
ใช่ใช่
น้องเขาก็ชิลเหมือนกันน้องให้สัมภาษณ์เขาก็ชิลเหมือนกัน
เหมือนข่าวไม่ได้ไม่ได้ negative มากเท่าไหร่ครับมันเลยน่าจะชิว
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม
ๆก็หวังว่าจะได้ร่วมงานในดีนะครับครับผม
แล้วเราอะมีจริงๆแล้วมีแล้วหรือยัง
ยังเลยครับโสดนะครับ
โสดนานไปหรือเปล่า
แค่คนโสดเหรอ
ใช่โสดเหงามากเลยพี่ช่วงเนี้ย
อ๋อเหงา
เหมือนแบบเรียนจบกลับมาแล้วแบบไม่มีไม่มีสาวไม่มีอะไรเลยพี่
วาวุ่นอย่างนี้เหรอ
วาวุ่นเหงามากทำงานทั้งวันทั้งคืน
คือคือพูดอย่างนี้คือต้องการคนดูแลใช่ไหม
หรือยังไง
ผมล้อเล่นพี่ เดี๋ยวก็เป็นดราม่าอีก
ไม่มีหรือว่ายังไง
อะไรนะครับ
แม่ไม่ให้มีหรือว่าไง
หรือว่าไม่มีเอง
พ่อแม่เขาก็ปล่อยแล้วล่ะครับโตโตแบบเริ่มทำงานแล้วอะไรแล้วครับ
เขาตัดสินใจเองนะ
ครับผมครับผม
หรือว่าเรายังเกรงใจแม่อยู่
ไม่ไม่ไม่ครับแค่แบบแค่แบบยังหาคนที่เข้ากันไม่ได้เลย
แต่แต่ตอนตอนตอนนี้ไม่มีใครมาพูดคุยกับคนจริงๆเหรอลูก
ก็มีคุยคุยแต่เหมือนยังไม่ค่อย
ยังไม่ get กัน
ครับผม
มีสาวๆมาจีบใช่ไหมสาวเข้ามาหรือว่าเราจะต้องเป็นคน
สาวๆไม่ค่อยไม่ค่อยจีบมีแต่ผมไปจีบ
แล้วเราคิดว่าเราเป็นแบบเพลย์บอยอย่างนี้เปล่า
ไม่ค่อยเมื่อก่อนอาจจะนิดหน่อยครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแล้วครับ
ยอมรับในความเจ้าชู้ของตัวเองเหมือนกัน
เมื่อก่อนเมื่อก่อน ตอนประมาณแบบอยู่ high school อะไรแบบนี้
ตอน high school ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็ทำงานอย่างเดียวครับผม ครับผม
ความรักเป็นรอง
เลี้ยงพ่อแม่ครับ
ความเจ้าชู้ตอนนี้มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะแทบจะไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลยครับใช่ครับ
เชื่อขุนได้
เชื่อได้
ใช่ครับ
ประกาศตรงนี้สาว
เออ
ชัดเจนไปสิ
ว่าว่าอะไรครับ
สบายใจได้ความเจ้าชู้ไม่เหลือแล้ว
ได้
ใช่ครับ
ต่อไปถ้าเจอนี่คือรักเดียวใจเดียวเลย
ใช่รักเดียวใจเดียวอยู่แล้วครับผม
อยู่บ้าง
โสดอยู่
โสดอยู่ครับโสดสนิทเลยครับ
จีบได้ไหมจ๊ะ
จีบได้เลยครับ
อ่ะงานเพลงชิ้นเพลงนี้เพลงต่อไปเป็นไงฮะจากเพลง
เพลงต่อไปเพลง
เพลง
นี้แล้ว
ต่อไป
ต่อไปผมยังไม่ได้ plan ไว้เลยอ่ะแต่ว่าก็มีเขียนแต่งไว้แล้วครับ
เออ
อ่าฮะ
อ่า
แต่น่าจะออกอาจจะปีหน้าอะไรแบบเนี้ยครับต้นต้นปี
เอาพันสัญญาทิ้งทิ้งไประยะเวลาสักกี่เดือนก่อนจะเอาซิงเกิลต่อไป
เหมือนพี่ชายอาจจะออกเร็วๆนี้ครับเลยอาจ
อ่ะเจ้านายพี่ชายเจ้านาย
ใช่ครับผมเจ้านายครับผมเลยอาจจะแบบ
อุ้ยแต่อุ้ยแต่พี่ชายเราข้างรักนะช่วงเนี้ย
เออ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ เออเราอิจฉา
ลืมลืม
เออเออดิถามพี่ชายหน่อย
นะคะ
อิจฉามากเลยครับเห็นแบบคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาเลย
ข้างรักมาก โอ
โอ้
้
เขาอยู่โหมดข้างรักเขาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ย
จริงๆเขาก็ ตกใจ
อะไรเนี่ย
จริงๆจริงๆเขาก็เอม เขาก็ทำงานเรื่อยๆนะครับแต่ว่า วัยรุ่นเหรอพี่พี่ๆคงเข้าใจ
เขาได้คุยกับคนที่บ้านบ้างไหม
อะไรนะครับ
เขาได้คุยกับคนที่บ้านบ้างไหม
คุยครับคุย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 
อ๋อ รู้ติดโทรศัพท์
นึกว่าคุยแต่สาวอย่างเดียว
ครับผม
โอเคเจ้าขุนสวัสดีครับ
ค่ะ